5 พิกัดสายมู วัดสวนธรรมปีติ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปนี้สองก้าวจะพาทุกคนไปมูแต่ละจุด จะมีตรงไหนที่ต้องไปบ้างสองก้าวจะพาไป 1. องค์พระยานาคราช พาทุกคนมาขอพรโชคลาภวาสนาเบิกทรัพย์บาดาลกับองค์พญานาคานาคี มาจุดธูปบอกกล่าวขอพร เสร็จแล้วเดินลอดท้องปู่ย่าเสริมความสิริมงคลให้ตัวเอง 2. ท้าวเวสสุวรรณมาขอพรการงานการเงินโชคลาภผู้ใหญ่เมตตาค้าขายรุ่งเรืองกันที่ตรงนี้ 3. องค์พระพิฆเนศปางเศรษฐีใครอยากร่ำรวยหมดหนี้หมดสินเป็นเศรษฐี ต้องมาไหว้ขอพร ให้องค์พ่อประทานพรความสำเร็จ ท่านประทานพรความสำเร็จให้มานักต่อนัก พิเศษสำหรับท่านที่อยากบูชาองค์พระพิฆเนศปางเศรษฐี และอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นี่คือองค์พระพิฆเนศหน้านคร
รุ่นเศรษฐีมั่นคง
รายได้สมทบทุนสร้างองค์พระพิฆเนศขนาดหน้าตัก 9 เมตร ณ วัดม่วงเจริญราษฎร์ จังหวัดน่าน จะมีให้เลือกบูชาด้วยกัน 22 รายการ เช่นเนื้อผงว่าน108 จากสำนักขออ้อ สีจินดามณีเข้ม สีดำ หรือว่านสบู่เลือด เนื้อผงพายกุมารหลวงปู่ทิมสีเหลืองเป็นต้น 4. หลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์ยืน ช่วยเหลือลูกศิษย์ใครที่ชอบเดินทางติดต่อเจรจาค้าขาย ต้องมาขอพรหลวงปู่ตรงนี้ เสร็จแล้วตีระฆัง3ที เพื่อให้คำขอนั้นสำเร็จสมหวัง 5. หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นั่ง มั่งคั่งมั่นคงรับทรัพย์องค์ใหญ่สูงเด่นเป็นสง่า ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดสวนธรรมปิติ มาไหว้สักการะขอพรบารมีหลวงปู่ ให้หมดหนี้หมดสิน บารมีหลวงปู่จะช่วยลูกศิษย์เอง และห้ามพลาดกับหลวงปู่ศิลาสักครั้ง มาขอพรบารมีหลวงปู่ให้ค้ำดวงหนุนดวง และนี่ก็คือพิกัดแต่ละจุดที่ต้องไปเมื่อมาวัดสวนธรรมปิติอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์